เฮ้ย ยังไม่ตายเลยครับ
ฮะ
ยังไม่ตายเลย
เอา ยังไม่ตายครับพี่น้องอุ้ยไม่เล็กหรอก เนี่ยวันนั้นแหละที่เราทำคลิปนั้นแหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุด
ผมกล้าป่าแตกครับ วันนี้เราก็ จะมา ดักหนูกันนะครับตอนนี้เพิ่งเลิกงานมาครับผม ก็ไปเจอหมายไว้ข้างทางครับน้องมันจอดเยี่ยวเจอหนูครับผม ตอนนี้ก็มัดกับดักครับรีบครับผมตอนนี้จะ6 โมงแล้ว
นี่ครับเหยื่อที่เราใช้
ข้าวโพด ครับผมข้าวโพดงอมแงมครับวันนี้หาอะไรไม่ได้จริงๆสับข้าวโพด ผมก็10 หลังครับเดี๋ยวจะไปดูกัน
เราก็ถนนเป็นแล้วรถก็วิ่งเข้าวิ่งออก
ก็เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะปล่อยยาวเลยนะครับกลับแค่10 หลัง พอดีไปเจอหมายอยู่หม่องหนึ่งครับก็เยอะจริงๆ แม็กกุญแจรถอยู่ที่รถนะเอาคาบูใส่รถให้พี่เลย
นี่ครับไม่ต้องยุ่งยาก
ไม่ต้องยากครับผมเพราะตอนนี้รีบจริงๆครับมันจะ6 โมงครับผม
มีเศษไหมมีคอนเศษไหม
ไม่มีแล้วเอาเปิดเลย เปิดเลยคลุกไปเลยนะครับง่ายๆครับถ้าไม่มีคนสปีดเฮ้ยเยอะไป เยอะไปครับก็แค่นี้ครับผมงอมแงมข้าวโพดกับ10 หลังนะครับ
รถเติมออกเทนให้ช่างก่อนไม่งั้นมันติด ไอ้โสมันต้องเติมในถึงเซ็กซี่ผสมด้วย
ก็เดี๋ยวจะปล่อยคลิปยาวเลยนะครับผม ไม่ต้องมีการตัดต่ออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ไปครับ
ไป มากับดักมานี่กับพี่หนึ่งให้มึงครับ
อยู่ได้
ไปครับผมไปดูกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า เป็นยังไงนะครับ ก็ จะปล่อยคลิปตอนดักกันยาวๆไปเลยนะครับผมให้มันนานๆไปเลยครับผม หน้าปากซอยครับผม นี่ ไปเจอโดยบังเอิญครับผมหมายที่เรามองข้ามครับ รถชนซะมั่งกูเนี่ย ครับดูนะครับ ย้อนสอนย้อนสอน กลางชุมชนนะครับผมบ้านผมอยู่ในเมือง กลางชุมชนนะครับรถแม่งโคตรเยอะ ตอนนี้โน่นนะครับเห็นหมายไหมครับโน่นนะ ป่าหญ้าขนฝั่งโน้นนะครับ ตรงที่ข้างตึกใหญ่ๆครับผม พอดีน้องชายผมแวะเยี่ยวก็ไปเจอหนูเข้านะครับ ทางดีครับ ตอนนี้ก็เลย จะมาดักหนูกันแต่ผมพาไปดูทางนี่ครับนี่ครับหมาย ข้างบ้านนะครับหมายข้างบ้านข้างบ้านจริงๆผมจะไม่มีการตัดต่อนะครับวันนี้ อุ้ย10 หลัง มาเดี๋ยวพี่ถือให้
เอามาทีละหลัง
กับโมดิฟายใหม่ๆนะครับ
เราจะไม่ปิด
ธงไม่ต้องล็อกธงก็หายดิ จัดไปนะครับวิธีการใช้ เฮ้ยข้าวโพดมึงมันใหญ่ไปปะวะ
รีบรีบเดี๋ยวมืด
มันจะมืดครับรีบครับข้าวโพดคลุกงอมแงมครับผม นี่ครับ ทางผมมาดูไว้เมื่อตอนเที่ยงกันแล้วนะครับผมตอนพักเที่ยง นี่โอ้ย หนูใหญ่เว้ย แต่ขุยมันน้อยว่ะ มันน้อยมัดไว้ไม่ต้องทำธงครับเดี๋ยวหาย คือว่ากับโมดิฟายมูลค่า350 บาทนะครับ10 อัน เราก็จะมาดักไว้แบบทีๆเลยนะครับเพราะเวลาเรามีน้อยมาก
เอาไหม
เวลาเรามีน้อยมากครับผมนี่น้องโจป่าแตกครับน้องชายผม ก็คือเจออะไรใส่ตรงนั้นนะครับ มันจะมืดแล้วตอนนี้ 5:30ครับผมเกือบ 6 โมงแล้ว
ได้จำเลยนะ
10 หลังเองไม่หายหรอก ก็เอามา10 อันไม่รู้ว่า จะดักได้ขนาดไหนนะครับเพราะว่า ตอนที่เรามาดูตอนเที่ยงตอนพักเที่ยงขี่มาดูเห็นหญ้าขนมัน นี่ครับหญ้าขนแห้งปนกับหญ้าขนสด ก็ลองยกหญ้าขนแห้งดูมันมีรอยกัดนะครับผม ใส่เลยโจ้ใส่เลยไม่ต้องเลือกแล้วมันจะมืด ไม่รู้ว่าหมายข้างบ้านคนรวยเขาจะ เป็นยังไงผมแต่ผมว่าหมานแหละเพราะทางมันดีมากครับผมข้างถนนครับผม ข้างถนนเลยแบบว่า ดักกันสดๆเลยครับข้างถนน10 หลังเท่านั้นนะครับ ไม่ยามหัวค่ำนะครับเพราะว่าหมาบ้านนี้เขาอาจจะเห่าเราได้
นี่ครับ
นี่ครับเหยื่อก็เป็นข้าวโพดคุกงำแงมเมื่อกี้ครับที่เราให้ดูผมก็ไม่ได้หยุดคลิปเลย
กับโมดิฟาย
ผมก็ปล่อยยาวเลย กับโมดิฟายมูลค่า350ของเราจะอยู่ครบไหมนะครับ ผมก็จะมาเก็บเช้าเลย7 โมงเช้าเลยนะครับเพราะว่า กลางคืนไม่กล้ามายามครับ หมามันจะเห่าเราได้ มีทางไหมนะ ทางสวยไหม โอ้โหทางเต็มลืมเลย ทางเต็มลืมเลยพี่น้อง สวยสวยสวย มันจะเป็นหนูพุกเล็กเลยทางเนี้ย ฮะ
หนูเล็กก็เอาครับ
มันจะเป็นหนูพุกเล็กอะ นู่นนะจ๋ออะตรงท่ออะที่ว่ามีรอยกัดอะที่ว่ามีทางน่ะ น่าเดินไปดู ก็หมายนี้คือว่าตอนเที่ยงผมแวะมาดูกันแล้วนะครับ จริงๆเป็นหมายที่ว่าเรามองข้ามตลอดเลยขี่รถผ่านทุกวันไม่เคยแวะดูนะครับผม มีวันนี้แวะดูมันเห็นนะครับนี่ทางโอ้โหรอยกัดใหม่ๆเลย นั่นแหละหญ้าเขียวๆนะรอยกัดใหม่ๆเลย สุดยอดละหมายนี้ ก็คือ เดี๋ยวผมจะปล่อยคลิปเต็มเลยครับ ตอนดัก โจหลังต่อไปง้างช้าๆดักเบาๆให้ ท่านผู้ชมดูว่าเป็นยังไงนะครับ เสียบเหยื่อครับผม เราต้องดูด้วยนะครับ ว่าเหยื่อเนี่ยเหยื่อเราอะเนี่ยครับกับดักเหยื่อเรามันติดดินไหมนะครับ ตอนดัก ถ้ามันติดดินเราสามารถดึงตัวเสียบเหยื่อขึ้นได้นะครับ ผมเท่ากับ modify มันต้องมาปรับระดับได้ แล้วก็เหยื่อมันจะไม่มีการโดนขโมยกินนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้งอขึ้น นี่ครับ เราก็ขัดแบบว่าเราก็มองครับเนี่ยมองฐานว่ามันติดดินไหม ถ้ามันติดดินเราดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นได้ ครับผมน้ำงอมแงมหยดติ๋งๆเลยโจ ดักเลยมั่วได้เลย เวลาน้อย เวลาน้อยครับ มีทางคือใส่ได้เลย เราเอามาแค่10หลังวันนี้ครับ เวลาน้อยจริงๆไม่มี
ขอเลือกหน่อย
เฮ้ยหลังนั้นอยู่ตรงนี้เองนะ เนี่ย
ได้ครับ เดาครับมา
ใกล้ๆเลยเหรอ
ทางไหนก็ตายครับ
ใกล้ๆเลยนะ โอเคใกล้ๆเลย คือเวลาน้อยครับ ตัวหนึ่งก็เอาครับวันนี้ <laughs> คือแบบว่ารีบจริงๆครับเรื่องงานแล้วก็ ช่วงนี้ไม่มีเวลาด้วยครับ ก็เลยเอาใกล้ๆเลย เอาตอนนี้ดักไปแล้ว อันที่6นี่ เฮ้ยตาต้นรักอะโจตาต้นรักนั่น
เดี๋ยวค่อยไปเรื่อย
นู่นน่ะ สวยเลยสวยเลย นู่นน่ะตาต้นรักน่ะสวยเลยเป็นโม่งเลย
ๆหนามมาดิ
ข้าวโพดคุกงอมแงมครับไม่มีการตัดต่อผมไม่ได้หยุดคลิปด้วยผมปล่อยยาวเลยคือว่าหน้าบ้านจริงๆครับหน้าปากซอย นี่ครับน้องชายผมโจป่าแตกนะครับ สนใจกับดัก modify เหยื่องอมแงมถ้าติดต่อผมไม่ได้ติดต่อโจป่าแตกนะครับ add เฟซ ชื่อโจก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับผม ติดต่อน้องได้น้องชายผมเองนี่ดักครับ ตอนนี้หมายข้างทางเราจะไม่ทำสัญลักษณ์เราจะไม่ผูกถุงผูกธงนะครับ เสียดายกับดักครับผมจริงๆแล้วกับดักไม่เสียดายหรอกเสียดายความรู้สึกครับเวลามันหาย
งวดที่แล้วโดนไป10หลังครับ
นอกที่แล้วน้องผมดักข้างถนนเงี้ยโดนไป10 อันครับผมพอมัดถุงไว้ <laughs> มัดสัญลักษณ์ไว้ครับผมแล้วก็จะไม่มัด เพราะมีแค่10 อันนู่นตรงท่อพี่ว่ามีวะ หมายนี้ข้างถนนจริงๆครับพี่น้อง แล้วบ้านผมรถเยอะด้วยไม่งั้นนะผมสั่นตอกกินหมดเลยครับเนี่ยไม่งั้นนะ ถ้าเกิดว่าไม่อยู่ใกล้ถนนเนี่ยผมสั่นตอกกินหมดเลยไม่ต้องดักด้วยครับ มีทางไหม
สวย
สวยไง
งาม
ไหนวะ คือเป็นโม่งเป็นโม่งอ๋อ
เป็นโม่งครับนี่ครับ
ใส่ไว้ใส่ไว้ ไม่มีการยามหัวค่ำนะครับเพราะว่า หมาเห่าแน่นอน ยังไงหมาก็ต้องเห่าเพราะอยู่ใกล้บ้านเขา
เจ็ด
เหลือ3อันแบบมั่วๆนะครับพี่น้อง แบบมั่วๆกันไปเลย
มีคนเห็นกับเราด้วยนะ
ใคร
เฮ้ยขุยขุยขุย
เฮ้ย รู้หารู้ก่อน
รูตันครับสงสัยเลี้ยงลูก
ออกลูก
นี่ครับ
ครับพี่น้องผมลื่นเอ้ยผมรีบผมก็เลยไม่ได้เอาไอ้กันสะบัดมานะครับโอ้โห อยากให้ชมจะจัดเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ทางแม่งโคตรดีพี่น้อง ทางโคตรดีเป็นหนุ่มพุกเล็กครับผมดูทางแล้ว ถูกแล้วโจที่เราข้าวโพดมา ถ้าเราขี้ตายมานี่จบเลยนะ <laughs> ขี้ตายมาจบเลยครับกับบางอันมันแข็งนะครับเพราะชุดนี้มันเป็นกับใหม่นะครับผม ใหม่เอี่ยมเลยยังไม่เคยลงสนามนะครับก็เลยเอามาทดลองดูครับว่า มันจะหมานไหมนะครับนี่ครับดักน้องชายดักครับแบบ จะว่ารีบก็ว่ารีบครับผมแต่ว่าความชำนาญเป็นเหตุครับผม เนี่ย
ถ้าเราดักมั่วๆมันก็ไม่ติดครับ
โจ ตาเจ้ากระถินน่ะ เดี๋ยวพี่จะไปดู พี่ว่ามีป่ะ ในท่อ อะไรวะมีน้ำ เนี่ย
ร้อยกับเกณฑ์เลยวะ
ไม่ครับผมจะบอกว่าการดูหนูในป่าหญ้าขนนะครับ
นี่ดู
ถ้ามีป่าหญ้าขนเขียวๆแล้วมีป่าหญ้าขนแดงๆตายๆครับเข้าไปดูได้เลยครับผมมันกัดหญ้าขนตายโอ้โห สวยสวยหมายนี้สวย ให้น้องดักเลยครับดักเลย มีขี้ไหมน่ะ
เดี๋ยวหาก่อน
ถ้ามีขี้จะรู้เลยว่าหนูตัวเล็กตัวใหญ่ แต่หมายแบบนี้อาจจะเป็นท้องขาวได้นะครับหมายแบบนี้ อาจจะเป็นหนูท้องขาวได้ แต่สวย คือสวยมาก แต่ผมคือว่าตำแหน่งจุดนี้คือสวย เหลือหลังสุดท้ายครับ แบบดักมั่วๆนะครับผม รีบครับผมไม่ได้มั่วหรอกคือรีบ
ดูครับ เม็ดข้าวโพดแทบไม่เหลือ
ก็คือ ข้างทางด้วยถ้าเราอยู่นานคนเขาจะมองเขาว่ามึงมาทำอะไรกันวะอะไรเงี้ย มึงดักหนูเหรออะไรเงี้ยกลับจะหายได้ครับ เราต้องรีบดักรีบกลับใส่ไปเลย10 หลังเองมั่วๆไปติดตัวหนึ่งก็ถือว่าฟุกแล้วล่ะเฮ้ยรู้ โจรู้เนี่ย นี่
เราไม่ดักปากรูครับ
รู้เห็นไหมเห็นคุยไหม
นี่ครับ
โอ้โหโคตรสวยเลยสัตว์ สวยจริงว่ะรูนี่สวย
นี่ครับ
น่าจะมาสัก15 20เหรอ ฮะ
นะ
ถ้ามา20พี่ว่าเอาหมดวะเนี่ย ตลอดแนวเนี่ย เน้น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  แล้วจำได้ไหมตอนเนี้ย
ปุ๊บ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 
แต่นี่สวยรูนี้สวย
ไป
รูนี้สวย ก็โอ๊ย ทำหนึ่ง อุ้ยพี่น้องรูนี้สวย นี่ครับนี่ครับ รูนี้สวยครับกับดักอยู่นี่ ก็ยังไง ติดตามชม ผลงานกันตอนเช้าครับผม
แจรถอ่ะ
อยู่กับพี่ เพราะตอนนี้มัน6 โมงกว่าแล้วมันจะมืด10 หลังแป๊บเดียวครับพี่น้อง13 นาทีหลังออกจากบ้านผมทำคลิปไว้ ก็คือก็
เช้ามาคอยลุ้นครับ
คุณตอนเช้าครับกลางคืนผมไม่มาแน่นอนเพราะบ้านนี้เขาเลี้ยงหมา ครับบ้านคนรวยนะคุณแจ โอเคครับผมเจอกันตอนเช้าครับ ตอนนี้เช้าแล้วครับผมพยายามกับดักกัน โอ้ยหนาวเสีย
10 หลัง
กับที่เราดักกันไว้10 หลังนะครับ ดักไว้ตรงปากซอยครับผม หนาวจังวะ
ถ้าไม่ติดสักตัวเราก็ต้องลงคลิปนะ
ตอนนี้7 โมงเช้าแล้วครับ เอาไมค์มา เสียงรถมันดัง ถึงแล้วชาวบ้านอาจจะงงมาทำอะไรกันวะ
จะหาเจอไหมเนี่ย หลังแรกครับผม
หลังแรกครับทำเวลาให้อายเขาตรงข้างทาง
ไม่ลั่นครับ
เขาปากรูไว้ตรงนั้นนะ <coughs> เก็บกระโพดไปด้วยอย่าไปทิ้ง หลังแรกก็
ฟาวแล้วครับ
เงียบ โอ้ย
อยู่ตรงไหนกัน
เสียงยายฝั่งนู้นหามันทำอะไรกัน หนึ่งข้างหลังเนี่ย มีไหม แต่น่าเชือกอะ
ไม่ลั่น
ไม่ลั่นแสดงว่าตัวนี้ยังอยู่ ยังอยู่
ไม่ลั่นครับ
สองหลังผ่านไป เงียบครับ
สามเชือกตึงครับผม
หลังนี้เชือกตึงครับ
ตึงครับ
ตึงครับ ติดไหม
โอ้
โอ้ตัวใหญ่พี่น้อง
โอ้
โอ้หนูพุกใหญ่ครับ
ตัวครับ
เข้าขมับ
โอ้รอยคุยไม่ใหม่นั้นเลยว่ะ
กี่ตัวไป
รอยคุยเมื่อคืนนั้นเลย
ไม่กินข้าวโพด
เอาไปเถอะ
ไม่กินข้าวโพดแล้วจะเอาอะไร
หลังที่สี่ไม่ลั่น
นี่หลังนึงเนี่ย
ดีไม่เหยียบ
1 2 3 4 5ตอนนี้ทางเฮ้ยรอยกัดหญ้าไปใหม่เลย เอาไม่เป็นไรอยู่หน้าบ้านซ้ำได้ สงสัยนะเยี่ยมทำอะไรกันวะ เด็กคนนั้นก็สงสัย ไม่ติดเลย
ที่หลังนี้ก็น่าลั่น
หลังนี้น่าติดเลยแหละ
น่ามีตัวไม่ติดครับ
ไม่ติดครับ
2 4 6
6อยู่ใต้ตรงท่อ อันนึง ให้แถวๆนี้อันนึงป่าวะ
นี่ครับลั่นครับ
6ฮะ ติดไง
มีตัวครับ
ตัวใหญ่ไหม
เล็ก เฮ้ย ยังไม่ตายเลยครับ
ฮะ
ยังไม่ตายเลย
เอา ยังไม่ตายครับพี่น้องเว้ยไม่เล็กหรอก เนี่ยวันนั้นแหละที่มาทำคลิปนั้นแหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละที่หลุดอ่ะ
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
อุ้ยไม่เล็กก็อย่างเงี้ย เกือบเท่ากันนั่นน่ะย่อมกว่าหน่อย
ขออนุญาตสังหารครับ
ก็ ขออนุญาตครับ หันกล้องหนีก่อน จะโดนโจมตีด้วยพวกโลกสวยนะครับ นี่ หลังนี้ไม่ลั่น หลังที่8นี่แหละเนี่ย
2 4 6 7
ครับ
8
อย่าลืมเก็บข้าวโพดกลับบ้านนะครับผม อย่าทิ้งที่ป่านะครับ
กำลังจะขึ้นครับ
เดี๋ยวมันจะงอกนะครับ <laughs> ป่าเขาจะหนูมันจะชิ้นกินนะครับ
กลับไปอยู่ที่เดิมครับ
ฮะ อ้าวอันนี้กลับไม่อยู่ครับ
กลับไม่อยู่ที่เดิม เฮ้ยตัวน้อย
หนูน้อยไง
หมดขึ้นเลยครับ
โอ้หายแล้วแข็งมันขึ้น ครบยัง9นี่ครับหนูน้อยหนูน้อย
ทำทอดครับ
อันนี้9หลังสุดท้ายครับลุ้นปากรู
ไม่ลั่น
ไม่ลั่น
อยากที่นาเสียไม่ติด
เนี่ยรูเนี่ยสวย ต้องซ้ำ เว้นสัก 3-4 วันซ้ำอีกหมายเนี่ย แต่วันนี้หาดักหนูข้างทางครับ10 หลังติด3ตัว
เหยื่อข้าวโพดฉีกงอมแงม
ครับผมพี่ข้าวโพดเหยื่อข้าวโพดฉี่แมมนะครับ ก็10 หลังติด3แต้มก็โอเคนะครับผมสวย ผมก็ว่าสวยงามอ่ะ ก็ <laughs> คนก็สงสัยยังว่าดักหนูกินกันตรงนี้เลยไง
ตรงนี้กี่ตัว
ไปครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ